แก่เร็วแซงหน้าทุกคนเพราะไม่รู้ สาม ข้อนี้ รู้สึกว่าผิวมันเริ่มไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อน คือแบบหน้าเหี่ยวขึ้นทำอะไรอ่ะก็เหนื่อยง่าย สาม ข้อมีอะไรบ้าง ข้อ หนึ่ง ให้ลดความเครียดทำยังไงก็ได้ ให้คุณเครียดน้อยที่สุดเพราะความเครียดส่งผลต่อ ดี เอ็น เอ ระดับเซลล์เลยทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลงยิ่งสั้น ยิ่งแก่เร็ว ยิ่งนำพาโรคร้ายเข้าสู่คุณ และวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการนั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที นักวิทยาศาสตร์ confirm แล้วว่ามันช่วยได้จริงๆ ข้อ สอง ให้จำกัดแคลอรี่ต่อวัน อย่ากินจนเกินอิ่ม เอา trick ง่ายๆ ก็คือกินอิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ให้พอละ อย่าเสียดายจนเสียหาย จำง่ายๆแค่นี้ ข้อ สาม ให้เต้น นึกอะไรไม่ออกเต้นเลย อารมณ์ดีขึ้นมาทันที หน้าเด็กขึ้นมาทันที ถ้าคุณทำทุกวันสม่ำเสมอเนาะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ส่วนใครสนใจมากเลยเคล็ดลับที่หมอเฟิร์นเอามาบอกชอบ แล้วอยากรู้เรื่องการชะลอวัยมากขึ้น ทำยังไงที่จะมีหน้าเด็กดูอ่อนเยาว์ เพราะว่าหมอเฟิร์นบอกแล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องป่วยแล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องแก่ คุณสามารถไปอ่านได้ในหนังสืออีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้น เป็น ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับชะลอวัยระดับเซลล์ ทำตามง่ายๆ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกนที่อธิบายเพิ่มเติมว่าหมอเฟิร์นว่ายังไงกับหน้านี้หน้านี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นวิชามารก็คือเป็นหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็ก อีบุ๊กแล้วก็หนังสือเสียงเนี่ยตอบโจทย์ที่สุด ราคาตอนนี้ถ้าซื้อแพ็คคู่ ปกติ อีบุ๊กเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนหนังสือเสียงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมาฟังแล้วอยากได้ราคาพิเศษแพ็คคู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งได้ฟังหนังสือเสียงฟังผ่าน YouTube หรือ Facebook กลุ่มปิดก็ได้ อีบุ๊กก็อ่านผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมก็ได้ ไม่มีลบใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสรุปหนังสือชะลอวัยระดับตำนานที่หมอเฟิร์นรวบรวมมาให้คุณละ ที่เป็นเนื้อหาเน้นๆ คุณไม่ต้องไปหาอ่านที่อื่น เนื้อหาในเล่มเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเคล็ดลับที่แบบเป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วง่ายมากๆ ที่หลายคนมองข้ามไป มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา พอคุณฟังหรือคุณอ่าน คุณจะรู้เลยว่าแค่นี้เองเหรอ เคล็ดลับหน้าเด็กชะลอวัยมันมีแค่นี้จริงๆเหรอ บางคนแค่หยุดทำเรื่องเนี้ย คุณก็หน้าเด็กลงแล้ว สุขภาพดีขึ้นเป็นกองแล้ว ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยกันแบบนี้เนาะ แล้วก็หน้าเด็กลงเด็กลง รักทุกคนค่ะ